สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับผมพ่อกับจ่ากวางพี่น้องครับ แกงเห็ดผึ่งทามเห็ดเห็ดผึ่งทามพี่น้อง ผมว่าผมเห็ดเทแรกหรือมั้ง กว่าสิได้กินเพิ่นพี่น้องครับ ไปต้มน้ำมันร้อนก่อนนะครับ เอามาลวกต้มน้ำมันร้อนก่อน รสชาติเป็นจั่งใดบ่ บ่เคย บ่เคยเฮ็ดเด้พี่น้อง ตอนไปซื้อเพิ่นเพิ่นก็แนะนำว่าเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องครับ ก็ได้นำเพิ่นนั่นแหละครับ <laughs> เอา เห็ดผึ่งทามพี่น้องครับ เอาผักลงเนี่ย อ้าวแซ่บๆเบิ่งดูเป็นจั่งใดบัดนี้ แกงเห็ดผึ่งทามเบิ่งดอกเพิ่น นะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกับจ่ากวาง เดี๋ยว เคลียร์ก่อน <laughs> อืม แซ่บตัวละพี่น้อง โอ้ อืม แซ่บพี่น้องครับ ผมบ่เคยกินเด้อพี่น้อง สิมีพี่น้องคือผมบ่ อืม อืม ก็สิว่าจ่ากวาง ไปเฮ็ดงานอยู่นครนายก มันบ่ค่อยมีหรอกครับเห็ดแบบนี้ อืม ให้ผมคิดก่อน ว่ารสชาติมันประมาณใด <laughs> มันคือจั่งเห็ดอิหยังเด้ เดี๋ยวเด้อ กำลังกินไปก็คิดไปพี่น้อง จำได้แล้วพี่น้อง เห็ดไข่ดอกตูม แต่ว่าแน่นกว่านั้นอีก แน่นกว่าเห็ดไข่อีกพี่น้องครับ อืม แม่นครับ <laughs> เห็ดไข่ดอกตูมมันสิแน่นๆเนี่ย อันนี้แน่นแล้วก็กรอบซ้ำกันครับ อืม โอ้ เพิ่งเคยกินพี่น้องครับ คล้ายๆเห็ดไข่ดอกตูม เนื้อแน่นกว่าอีกครับ อื้อหือ เอาพี่น้องครับแซ่บๆกับจ่ากวางนะครับรสชาตินะครับขันเอามาแกงนะครับเหนือกว่าเห็ดละโงก แล้วก็เหนือกว่า เห็ดปวกอีกพี่น้องครับมันกรุบกรุบกรอบกรอบๆนะครับเห็ดปวกกะสิแบบคล้ายๆเนื้อไก่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ คันเอามาย่างกะสิสู้เห็ดไข่บ่ได้พี่น้องครับจ่ากวางเพิ่งกินครั้งแรกพี่น้องครับเทื่อแรกเนาะ คันว่าดอกมันก็คล้ายๆกับเห็ดขมนะครับเห็ดผึ่งขมนะสรุปรวมแล้วนะครับเมนูนี้ถือว่าแซ่บนะครับฝากพี่ต้นน้องทุกทุกท่านนะครับลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับจ่ากวางกับพึ่งลองเทแรกกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ